น้องค่างแว่น
นั่นมันอยู่ข้างล่างไงนมยาน
แต่ว่าบ่ร้ายเด้อจ้ะเด้อบ่เอ็นให้ไผ่เด้อ น้องไม่ร้าย
ตอนนี้พวกเราแอบเสียวอยู่
หาเห่าหาเห็บ มีแต่เฉพาะอยู่ในอัน
ตัวนั่งเคี้ยวใบไม้นี่น่ารักจัง
ป่าโกงกางเด้อลิงอันนี้ฮะลิงค่างแว่นว่าซั่น เพิ่นว่า
ลิงคางเวน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไอ้ตะกะแตนไอ้ตะกะแตนบิน
เอา พุ่นน่ะ
เรนร้องป่ะ
พุ่นน่ะดูร้องพุ่นน่ะกินใบไม้จะกินใบไม้ นี่
อาหารโปรด
บ่คือลิงอันนั้นเด้
มันไม่ดูเห็นไหมมันยังไม่มาหาเราเลย
พุ่นน่ะโดดหน้าโดดหลังพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เราถือของอยู่มันยังไม่เห็นโดดเลย
หลายอยู่เด้อจ้า เพิ่นชอบอยู่แบบนี้ดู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 
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้กลัวอะไร วิ่งขึ้นต้นไม้ล่ะ ลิงอันนั้นร้ายได้ลิงอันนั้นลิงคือเพิ่นอยู่เขาอยู่อันนั้นลิงอันนี้บ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไร
ให้อันลิงแบบว่าเพิ่นว่ามันเป็น ว่าจะลิงก็ไม่ใช่ชะนีก็ไม่ใช่ก็เลย ค่างแว่นว่าซั่น
ตอนแรกนึกว่าชะนี
นั่งกิน
แต่ที่แท้ไม่ใช่
ดูจ้ะ
ชะนีก็มีนะ แต่ไม่ค่อยออกมา แลหยอกกันนะ
กินแบบนี้แหละจะกินแบบนี้เห็นป่ะ ฮะ นะ
แลหยอกกันนะ
โดดกัน
โดดเข้าโดดออก
พามาเบิ่งค่างแว่น
หยอกกัน น่ารัก ตัวไหนแล้วที่เคี้ยวใบไม้อะ
ขึ้นไปต้นไม้ก็มีด้วยผมนั่งกิน
มีแต่ตัวน้อยๆที่ไปหาเหาหาเห็ดให้กิน
นั่งเก็บกินใบไม้ ถ้าเป็นดอกไม้ก็สิดูดกินเกสร
เลย
ตาหากลิงอันนี้ค่ะ
ไม่ดื้อ
คล้ายๆกับชะนี แต่ว่าลิงอันนั้นใกล้บ่ได้เด้ลิงอันนั้นนะ
แต่ถ้าชะนีงั้นตบ แต่ตอนนี้ไม่ดุเลย
เห็นบ่ น้อยๆให้เป็นตาหักขนาดพุ่นๆๆอยู่ต้นไม้พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะจุ่มกันอยู่
ไม่นั่งเกาดัก
เก้าดาก เก้าตูด หางยาวๆเนาะ พุ่นนะพุ่นนะโดดไปโดดมา
ตอนมันเคี้ยวใบไม้มันน่ารัก แลเด็ดอ่ะ ต้องโดดลงไป
น้องน่ารักมากๆเลยพามาชม
ไม่รู้น้องกลัวคน
น้องค่างแว่น
บางตัวก็กลัวคนนะแม่
เห็นไหม หน้าคือใช้แว่นนี่เนาะ พุ่นนะโดดไปโดดมาโอ้พุ่นนะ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  เป็นตาเบิ้งตาเบิ้งเด้ แต่ว่าบ่เฮ็ด